พ่อโจอุ๋งอิงไม่หวั่นดราม่าเดินหน้าปังต่อเนื่องครับผม
ค่ะ
ล่าสุดพี่น้องครับ วันนี้สดๆร้อนๆหมาดๆเลย
ค่ะ
ทางบอสโจกับเฮียหน่อยกับน้องอุ๋งอิงได้ออกมานั่งไลฟ์สดพูดถึง
ค่ะ
เขินว่าโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่หลายสิบล้านก็ว่าได้
โปรเจกต์ ค่ะ
สองโปรเจกต์ใหญ่ๆ แต่ว่าโปรเจกต์แรกอ่ะไม่มีใครคาดถึงเลยนะสาวสีว่ามันจะ
โอ้โห อ่ะ
แบบว่าจะมีโปรเจกต์นี้ออกมา เราเองก็นึกไม่ออกนึกไม่ถึงเหมือนกันมันเซอร์ไพรส์จริง
ค่ะ เราก็ได้ ใช่เราก็ได้ทำข่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือเดาไปต่างๆนานาเนาะแฟนคลับ FC ก็ร่วมมาเดากับเรากันก็เยอะแล้วก็
ๆว่าจะเป็นอะไร อือหือ
มันเกินคาดยิ่งกว่าเกินคาดแล้วเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆพอหงายไพ่ใบสุดท้ายมาแล้วเราแบบว่าว้าวเลยนะกับโปรเจกต์นี้แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ต้องบอกเลยว่าราคาจับต้องได้
เกินคาดจริง
อ่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
มาขอเข้าเรื่องกันหน่อยดีกว่าถ้างั้นอ่ะวันนี้นะครับผมทางเฮียหน่อยผู้บริหารหมอลำไอดอลนะครับแล้วก็บอสโจยมนินทร์ผู้บริหารวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุงอิงเพชรบ้านแพงนะครับมานั่งเขาเรียกว่าแถลงข่าวกับสำนักสื่อหลายๆสำนักนะครับที่ไปแถลงข่าวเนาะก็ได้เปิดเผยโปรเจกต์สุดพิเศษที่ทางเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับก็ได้ร่วมมือกับทางบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้ผุดโปรเจกต์ใหม่2โปรเจกต์ขึ้นมาใหญ่ๆมากระดับแบบว่าระดับประเทศเลยก็ว่าได้สาวสี
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นั่นก็คือโปรเจกต์ที่ 1ตั้งหมอลำวงใหม่
ค่ะ อือหือ
หมอลำ เขาเรียกว่าเป็นหมอลำขนาดกลาง
ค่ะ
ถ้าเป็นหมอลำขนาดใหญ่นะครับที่เป็นหมอลำหมู่วงใหญ่อ่ะจะมี12ห้อง12ล็อก
ค่ะ 12เวทีนะ12ล็อก
แต่ แต่ถ้าเป็นหมอลำขนาดกลางก็จะลดลงมาหน่อยเป็น9ล็อก
ค่ะ
9ห้องอ่ะแล้วทางบอสโจกับเฮียหน่อยจะทำเป็นหมอลำขนาดกลางแต่แสงสีเสียงเทียบเท่ากับหมอลำวงใหญ่
ค่ะ
ลำโพงเบสข้างละ24ดอกเท่ากัน
ค่ะ
ทุกอย่างเท่ากันไฟเฟยเท่ากันเพียงแต่ลดขนาดเวทีลงมาแล้วก็
ค่ะ แล้วก็ แดนเซอร์
แดนเซอร์ก็อยู่จะประมาณ60คน
ค่ะ
ถ้าเป็นหมอลำวงใหญ่มันจะ100กว่าคน
60ก็สวยนะ 60 ก็สวยเออ
60 ก็กำลังสวยแล้วเวทีเล็กลงมานิดนึงไง
ราคาก็อยู่ขนาดกลาง
เวทีเล็กลงมานิดนึงแล้วพอแดนเซอร์มาอยู่60คนเนี่ยกำลังพอดี
ค่ะ ค่ะ
และราคาเหมือนที่สาวสีบอกว่าราคาเป็นหมอลำเป็นราคาขนาดกลางที่จับต้องได้ประมาณ 220,000 ถึง
ค่ะ
250,000 อันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าแพงแล้วศิลปินที่จะมาอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นชื่อวงไปเลย
อ่ะ
สาวน้อยลำเพลิน
โชว์
โชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และศิลปินหลักๆที่จะมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยทางบอสโจนะครับจะ move เอามาจากของ
สะเดิดแบน
สาวน้อยเสดิร์ดแบน
ค่ะ
ก็คือจะนำโดยพระเอกนัทสุรศักดิ์
ค่ะ
ชมพู่สุภาวดี
ค่ะ
แล้วก็เพชรพลอยอะไรอย่างนี้นะครับจะมาเป็นตัวหลักๆตรงนี้แล้วก็ส่วนในวงใหญ่นะครับเสริมทัพที่จะมาจอยกับทางสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็จะเป็นอย่าง
ค่ะ ค่ะ เสริมทัพ ค่ะ เอาศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเข้ามาร่วมมาเสริมเพื่อจะได้รู้ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยจะเป็นอีกวงหนึ่งที่เป็นมาตรฐานของสาวน้อยวงใหญ่
พระเอกฮอตดี้
ค่ะนั่นก็คือพระเอก ของที่บอสโจระวังพระเอกฮอตดี้เนาะแล้วก็มีนางเอกปอมแปมค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ถือว่าศิลปินสองท่านที่มาจากวงใหญ่นี้ก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีฐานแฟนคลับมากพอสมควรนะคะ
ครับผม
ก็เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปเพราะว่าเห็นทางด้านเฮียหน่อยกับบอสโจได้เปรยๆออกมาว่าสปอนเซอร์เข้าแล้วนั่นก็คือ M150
อืม
และคิวงานจองเข้ามาแล้วมากกว่า 40 คิวงาน
ครับผมเป็นคิวงานจากเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับจองเข้ามา
โอ้โห
40 กว่าคิวงานแล้วเนาะนี่ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้อะไรเลยนะ
ค่ะ แล้วทยอยเปิด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นเปรยๆออกมาว่า
ค่ะ ค่ะ
จะ กำลังจะประกาศรับสมัคร
ออดิชั่น
ออดิชั่นทั้งเป็นพระเอกนางเอกแล้วก็ทางแดนเซอร์ก็ต้องออดิชั่นมาใหม่หมดเลยเป็นเซตใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าชุดกำลังตัดชุดรอแล้วด้วย
ตัดแล้วโดยซ้อนุชที่เป็น เบื้องหลังที่ดีตอนนี้ซ้อนุชก็เป็นอีกหนึ่งในผู้บริหารของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
ค่ะที่ได้เฮียหน่อยนะคะได้มาเป็นส่วนร่วมในโปรเจกต์ในวงนี้ด้วยแล้วอีกอย่างก็คือสำหรับหมอลำที่กำลังจะเปิดใหม่นี้นะคะก็ถือได้ว่าบอสโจก็บอกว่าอยากให้รีบจองกันมาเยอะๆเพราะว่ากลัวจะเต็มก่อนด้วยมาตรฐานแล้วก็ของบอสโจแล้วก็ทั้งเฮียหน่อยเฮียหน่อยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในผู้บริหารหมอลำวงใหญ่นั่นก็คืออีสานนครศรีเนาะที่คิวงานก็คือเปิดมาฤดูกาลแรกก็ไม่ได้น้อยๆนะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม
ค่ะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วเมื่อสองผู้บริหารมาจับมือร่วมกันเนี่ยเราก็เชื่อมั่นในคุณภาพว่าวงหมอลำวงใหม่เนี่ยก็ต้องกระแสดีแน่นอนแล้วก็ต้องมีโชว์ที่ดีๆแล้วก็เด็ดๆให้แฟนคลับ FC หมอลำได้ดูแน่นอน
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งอย่างนะครับผมบอสโจก็ได้บอกไว้ว่าถ้าอยากได้อุ๋งอิง
ค่ะ
ถ้าเจ้าภาพอยากได้อุ๋งอิงเจ้าภาพก็ต้องระบุเข้ามาเลย
โอ้โห โอ้โห
ในหมอลำวงใหม่นะ
ค่ะ
หมอลำวงใหม่ที่ชื่อหมอลำลำเพลินไม่ใช่สิสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมถ้าสมมุติเจ้าภาพอยากได้อุ๋งอิงเข้ามาร่วมรับเชิญด้วยก็ต้อง
สาวน้อยลำเพลินโชว์ ค่ะ
ระบุในสัญญาเข้าไปอันนี้ก็จะได้อุ๋งอิงมาด้วยเนาะแต่ใดๆแล้วหลักๆนะครับพระเอกนางเอกก็จะเป็นนั่นแหละพระเอกนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็จะมีรับออดิชั่นใหม่เข้ามาด้วยนะครับ
อืม โอ้โห ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์แรก
ค่ะ
โปรเจกต์แรกก็คือแบบกลายเป็นที่ฮือฮามากกลายเป็นเขาเรียกว่า
เซอร์ไพรส์จริงๆ
เซอร์ไพรส์ของเราจริงๆเพราะเราไม่คิดมาก่อนเลยว่าสาวน้อยจะตั้งหมอลำวงใหญ่เข้ามาอีกวงหนึ่ง
แต่เมื่อวานนี้เราก็เห็นได้ว่าคืออย่างที่บอสโจพูดก็ถูกนะก่อนจะออกศึกออกรบก็ต้องมีดูศาสตร์ดูศิลป์ดูพราหมณ์และเมื่อบอสโจจะทำการใหญ่บอสโจก็ได้ดูเช่นกัน
อืม อืม ครับ
นั่นก็คือไปหาปู่
ปู่สนชัย
ค่ะแล้วก็ให้ปู่นะดูว่าโปรเจกต์นี้มันจะเป็นไปได้ไหม
อือฮึ
มันจะดีไหม
ครับ
แล้วปู่ก็บอกว่าดีมากดวงเฮียหน่อยมาแรงมากแล้วก็เข้ากันดีมากกับดวงบอสโจ
ครับ ครับผม
แล้วอีกอย่างบอสโจเป็นนักปั้นมือทองสมองเพชรเราเชื่อมั่น ในโซเชียลของบอสโจที่สามารถโฆษณาต่างๆหรือว่าโปรโมทให้วงสาวน้อย ลำเพลินโชว์เนี่ยออกมาดีแน่นอนค่ะ
ครับผม ก็ต้องรอดูว่าจะออกมาในรูปแบบไหนแต่เชื่อว่าแสงสีเสียงถ้ามาจากเฮียหน่อยด้วยกับบอสโจด้วยเนี่ยมันต้องผสมผสานกันมาอย่างแบบยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนจะไม่แพ้วงใหญ่แน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะแล้วทางสองผู้บริหารก็ได้ confirm กับสปอนเซอร์แล้วนะว่าจะ100 กว่า 20 คิวงานแน่นอน
ครับผมฤดูกาลแรกนะ
มั่นใจได้เลยใช่ค่ะเปิดฤดูกาลเดือน
เปิดฤดูกาลวันที่31สิงหา
โอ้ค่ะ
เปิดก่อนวงอื่นๆเลยนะแล้วก็เปิดก่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย
ค่ะ ค่ะ
เปิดฤดูกาล
อืมค่ะ
นี่ก็คือเป็นโปรเจกต์แรกนะครับที่ทางเฮียหน่อยกับบอสโจได้ทำร่วมกัน
ค่ะทำเอาเราแบบว้าวมากค่ะ
และก็คือ และมาถึงโปรเจกต์ที่2นะครับนั่นก็คือ วันปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างฤดูกาลปกตินะครับก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะปิดวันที่29หรือ30เพราะว่าตรงกับวันเกิดบอสโจอาจจะฉลองวันเกิดตรงนั้นเลยแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้วมาปิดฤดูกาลในวันเกิดอุ๋งอิ๋งมาปิดฤดูกาลวันที่ 15 กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันเกิดอุ๋งอิ๋งแล้วก็รวบยอดวันเกิดบอสโจมาวันเดียวกัน
กรกฎา ค่ะ
แต่ในฤดูกาลนี้บอสโจจะปิดวันที่29มิถุนายน
อืม
ที่ตรงกับวันเกิดบอสโจก็คือข้ามเที่ยงคืนมาก็คือจะเป่าเค้กวันเกิดกันเลยแต่
ค่ะก็อย่างน้องอิงก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เกิดวันที่15มิถุนายนนะคะเกิดวันที่13มิถุนาแต่ว่าไปจัดวันที่ 15ค่ะ
อือฮึ ใช่แต่เขาไปจัดวันที่ 15 ครับผมแล้วพอถึงอย่างนี้ใช่ไหมพอปิดฤดูกาลวันเกิดบอสโจเสร็จแล้วปุ๊บ
ค่ะ
วันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งก็จะมีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ระดับประเทศอีกหนึ่งโปรเจกต์นั่นก็คือเป็น fan meeting พ่อลูกก็คือพ่อโจอุ๋งอิ๋งแล้วก็แฟนคลับมา
ค่ะ
meeting กันนะครับสถานที่นะครับผมก็ได้เลือกไว้2ที่นะครับยังไม่ได้สรุปว่าจะเอาที่ไหนนั่นก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
MCC Hall ที่ The Mall หรือว่าจะเป็นที่ Thunderdome
อื
Thunderdome ก็จุคนได้หลายพันคน
ม ค่ะ
MCC Hall ก็หลายพันคนเหมือนกันก็อยู่ที่เขาจะสรุปว่าเขาจะจัดตรงไหน
ค่ะ มูลค่าโปรเจกต์นี้7หลัก
แค่เฉพาะสถานที่ก็7หลัก
7หลักแค่สถานที่นะ
แค่สถานที่นะยังไม่รวมกับอย่างอื่นนะผมคิดว่าเป็นน่าจะ8หลักนู่นแหละสาวสีถ้ารวมโชว์รวมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าอย่างบัตรเข้างานนะครับบัตรเข้างานจะมีราคาอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
3,000 2,000 แล้วก็900จะได้ของชำร่วยด้วยไงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
แต่
ไหนจะเป็นอะไรที่มันพิเศษที่อยู่ในโปรเจกต์อีก
โจในโปรเจกต์เห็นว่าเปรยๆว่าวันมี2วัน
น่าจะมี2 วันนะครับ
เออที่เราแบบว่าว้าวมากก็คืองาน meeting อีกอะที่เราคุยกันไว้นะมีอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
จะมีเท่าไหร่มีอะไรยังไงแต่ว่าอันนี้เผยมาแล้วก็คือ2วันวันแรกมีแขกรับเชิญอาจจะเป็นศิลปินวันที่2 อาจจะมีดาราป๊าดพี่น้องก็
ครับ ครับ อือหือ
น่าดูเนาะแล้วก็อีกอย่าง
แต่เราคิดว่า
มันเป็นงานแรก
ถ้าจะเป็น2วันจริงมันต้องเท่ากัน ศิลปินถ้าจะรับเชิญทั้งดาราทั้งอันนี้จะเอาต้องเอามาวันเดียวแล้วก็มา2วันเลย
กลัวแบบอันนี้ใช่ไหมกลัวแบบไม่เท่ากันอ๋อค่ะ
เอามันจะราคาบัตรไงมันเท่ากันไงเข้าใจไหมเราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ในความเข้าใจนะครับในความเข้าใจแขกรับเชิญเผยมาแล้วนะครับว่ามีดารา1คนแล้วก็ศิลปิน1คน
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าจะมี2วันไหมก็เหมือนเฮียหน่อยบอกแหละว่าถ้าบัตรเต็มเร็วก็จะทำเป็น2วันเพราะดูตรง
แล้ว ค่ะ แต่เราก็เห็นน้องอิงเนาะออกมาเชิญชวนพ่อแม่
feedback ก่อน อือฮึ
FC ในไลฟ์สดเราก็เชื่อว่าพ่อแม่แม่ FC ของอีล่าน้อยต้องไปเยอะแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นงานแรกของน้องแล้วใครก็อยากจะไปอยู่ในเขาเรียกว่าภาพบรรยากาศความทรงจำที่ยิ่งใหญ่สำหรับอุ๋งอิงก็คือเป็นงานแรกที่น้องแบบน่าจะเป็นงานใหญ่ของน้องมากๆเลยแหละ
ครับ ใช่ อือฮึ ครับ
แล้วแฟนคลับอย่างที่รักน้องจริงๆต้องไปอยู่แล้วเพื่อที่จะได้ไปอยู่ในร่วมในบรรยากาศนี้ในเฟรมนี้ในทุกกิจกรรมของน้องที่จะเกิดขึ้น
อืม ก็มีอีกหลายเดือนอยู่นะที่ว่าก็เกือบปีเนาะ 5-6 เดือน7เดือนอยู่ 7-8 เดือน 9เดือนนู่นแหละ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ เฮียหน่อยก็เปิดรับความคิดเห็นว่าอยากจะดูอะไรในวันนั้นอยากให้น้องโชว์อะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เยอะๆคอมเมนต์ผ่านช่องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้คอมเมนต์ผ่านเราก็ได้
อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับผม
เราก็จะได้เป็นอีกหนึ่งสื่อหนึ่งเสียงที่ได้บอกกล่าวเล่าต่อแล้วก็สามารถเสนอแนะเข้าไปทางด้านบอสโจหรือเฮียหน่อยได้เนาะบอสโจเนาะ
ใช่ ครับ อดใจรอไม่ไหวแล้วผมสัญญาว่าจะไปแน่นอนจะไม่พลาดแน่นอนสำหรับงานนี้นะครับผมที่เป็นงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
meeting พ่อลูกงานแรกเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เราต้องมีเราแบบหนึ่งในนั้นแหละเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศเราจะไปเอาแบบว่า
ค่ะ ถ้างั้นเราจะคุยเขาไม่รู้เรื่อง
ไปให้กำลังใจจริงๆไม่เราอยากไปด้วยแหละ
อย่าไปให้กำลังใจน้อง
อยากไปให้กำลังใจอยากไปดูในสิ่งที่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองบอสโจอุ๋งอิงกับเฮียหน่อยเนี่ยที่จะ เขาเรียกว่าเอาอะไรมานำเสนอให้เราตอนนั้นต้องเป็นอะไรที่มันเป็นตัวตนอุ๋งอิงจริงๆแน่นอน
ต้อง แน่นอน
เขากำลังจะศึกษาอยู่ว่าเขาจะทำโชว์ออกมาแบบไหน
และโชว์แต่ละโชว์ก็จะออก โชว์แต่ละโชว์ก็ออกมาจากเรา
จ้า จ้า
ออกมาจากเราด้วยฉะนั้นแล้วเราก็เสนอในโชว์ดีๆเข้าไปละกันจะได้ให้น้องอุ๋งอิงเนี่ยได้แสดงออกมาเต็มที่ศักยภาพของน้องคือมีอยู่ในตัวเยอะอยากให้ออกมาเต็มที่เลยนะคะอุ๋งอิง
อือฮึ ครับ ครับ ครับผมนี่ก็คือเป็นโปรเจกต์2โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่นะครับผมที่ทางบอสโจยมนินทร์กับเฮียหน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนาะก็ได้
เนาะ เปิดออกมาแล้ววันนี้ค่ะ
เปิดออกมาแล้วโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลย
อยากให้ถึงเดือนหน้านี้แล้วล่ะ
จริงครับ
<laughs> เนาะแทบอดใจรอไม่ไหวเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ครับผม เดี๋ยวอธิบายคำนั้นก่อนที่บอกว่าเราบอกว่าขึ้นหัวต้นบอกว่า
ค่ะ
เดินหน้าต่อปังต่อไม่หวั่นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือดราม่าเขาเรียกว่าบอสโจกับอุ๋งอิงเนี่ยลอยตัวอยู่เหนือดราม่าละดราม่าก็เราทำอะไรไม่ได้
ไม่แค่ ไม่หวั่นดราม่า ค่ะ ทำไม่ได้หรอกแฟนคลับ
ทำไม่ได้
FC น่ารักพร้อมที่จะ support ปกป้องอยู่แล้วโดยที่บอสโจไม่ต้องได้มาพูดอะไรมากมายเลยแฟนคลับพูดแทนหมดแล้วอุ๋งอิงก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะแฟนคลับพูดแทนหมดแล้วแต่เราเห็นใน
อืม อืม ใช่ครับ
อุ๋งอิงในเวอร์ชั่นที่น้องโตขึ้นมาก
อืม
จากที่น้องบอกว่าน้องเนี่ยเคยเจอดราม่ามาแล้วก็มีแต่คนบอกให้น้องปล่อยผ่าน
อืม
แล้วนะทุกครั้งที่น้องปล่อยผ่านไม่ได้คือน้องได้ร้องไห้
อืมอืม
เพราะว่าจากเพลงน้ำตาอีล่าน้อยใช่ไหม
อืม
ก็ครั้งนั้นก็คือน้องร้องไห้ แต่ว่าครั้งเนี้ย ที่เป็นดราม่าล่าสุดเนี่ยน้องไม่ร้องน้องเข้มแข็งน้องทำได้
น้องเข้มแข็งมาก
ถึงแม้จะทำได้นิดหน่อยยังถ่อมตัวเองนะ
อืม
แล้วยังบอกว่าสิ่งไหนที่ดีแล้วก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป แต่สิ่งไหนที่อาจจะยังไม่ดีพอก็จะปรับปรุงให้ดีแน่นอนเนี่ยเขาเรียกว่าคนไม่เป็นน้ำเต็มแก้วพร้อมที่จะรับในสิ่งที่แฟนคลับ
อืมอืม
FC ติชมเสมอ แล้วอย่างที่สาวสีเคยได้ทำข่าวไป บอกว่าเป็นธรรมดาในเมื่อน้องดังมาจากโซเชียล ฉะนั้นแล้วเวลาโซเชียลจะเข้ามาคอมเมนต์ติ เพื่อก่อหรือติอะไรเนี่ยน้องก็ควรที่จะรับฟังจริงอยู่ค่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง เรารับฟังเรารับแก้ไขแน่นอน แต่อันไหนที่ไม่ใช่เรื่องจริง อย่างดราม่าเมื่อวานที่เราได้นำเสนอไป เราต้องออกมาปกป้องอุ๋งอิงสิคะ เราจะยืนอยู่ตรงนั้นทำไม เราจะเงียบได้ยังไง ในเมื่อคลิปที่เราเห็นกับคุณเห็นมันเป็นอันเดียวกัน แต่คุณเห็นต่าง
อืมครับผมอ่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับผมก็คือน้องอุ๋งอิงนะครับเป็นคนคิดดีทำดีแล้วน้องก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเนาะเดี๋ยวคนที่คิดไม่ดีเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปเองเนาะครับอ่ะให้กำลังใจอุ๋งอิงนะครับให้กำลังใจบอสโจให้กำลังใจเฮียหน่อยนะครับขอให้โปรเจกต์2ยิ่งใหญ่พิเศษนี่ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่าได้กระแสตอบรับดีแล้วก็อย่างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ก็ขอให้จองเข้ามากันเต็ม
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ยาวๆ
เลยเนาะเต็มไปถึงฤดูกาลหน้าไปเลยอืม
ค่ะ ค่ะ แต่เห็นว่าสาวน้อยเต็มไปถึงปี 70 นี่เหรอ
อืมคิวเต็มคิวเต็มอืม
ปีพศ 2570 คือสุดยอดเลยนะ
คือมันอาจจะมีหาจังหวะวันว่างยังเหลืออยู่แหละแต่
คือสำหรับ weekend อาจจะเต็มไปหมดแล้วยังศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่ อืม
แต่วันธรรมดาก็อาจจะยังคงว่างแต่ว่าด้วยความที่ว่าวันสำคัญเต็มหมดแล้วอ่ะ
ครับ อืมอืมอืมอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวโจ้ดีไซน์กับสาวสีเมืองเลยก็จะขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ